ท่านประโยคาวาจร์ทั้งหลายระยิโยมพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปขอท่านทังหลายโปรดสดับเรื่องราวของนรกแด้วความจริงเรื่องนรกนี่เราก็พูดกันมามากแล้วก็ขอท่านทังหลายฟังแล้วก็จำจำแล้วก็ประพฤติปฏิบัติในการหลีกเลี่ยงนรกตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ ว่ารมที่ไม่ได้รับฐานะในการมอบหมายถ้าเราทำไปอย่างนั้นนั่นมันเป็นปัจจัยของนรกดังนั้นหากว่าท่านทังหลายเห็นเพื่อนสมณะด้วยกันพลาดพลั้งไปในด้านนี้ถ้ามีโอกาสที่พอแนะนำได้ถ้าท่านผู้นั้นไม่ถือตัวเกินไปก็ควรจะให้ใน ให้มีความเข้าใจว่าการกระทําอย่างนั้นอย่างนั้นมันไม่พ้นนรกหลายหลายร้อย,ยขุมนี่แน่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะใจของท่านผู้นั้นเป็นใจหยาบแล้วก็เป็นใจที่ประกอบไได้วยความชั่วหุ้มห่อไว้มากจนกระทั่งไม่รู้ว่ากิจใดเป็นภาระขอคตนหรือไม่ใช่และถด้ว่าเป็นการบังเอิญถือว่าเป็นความดีอย่างยิ่ง ผมเห็นพระก็ดีเนงก็ดีบรรดาพิสุจาบรรดาญาติโยมชายหญิงก็ดีตั้งอยู่ในความประพฤติปฏิบัติที่ดีคนคนเรียกว่าคนรักควรสนเสริญแล้วบางทีในฐานะที่ท่านหลายยังเป็นปุถุชน <c oughs> ทั้งนี้ผมก็ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นพระอรียเจ้าก็ยะต้องระมัดระวังไว้รักษากำลังใจไว้ด้วยดี ย้ายจิตใดที่ไม่ใช่หนะ้าที่ไม่เกิดขึ้นถ้าจิตของเรามีความกำเริบคิดว่าคนนั้นเขานนิทาเราคนนี้เขาว่าเราคนนั้นเขาด่าเราคนนี้ไปทุจรายเราอย่างนี้แล้วก็ทํายังไงเสียก็มีหวังว่าไปนระกแน่นอนเพราะจิตของเรามันขาดพรม,มีหารสี่ขาดจรณาสิบห้าขาดบาร,รมี10บขาดอิทธิบาทสี่ คำว่าขาดจรณะสิบห้าขาดบาร,รมีสิบก็คือไม่มีศินขาดเสร็จแล้วทั้งสองรายการนี้ถ้ามีศินสมบูรณ์ถ้าราขาดอย่างนี้อารมณ์เลวอย่างนี้คำว่าสินหรือคำว่าความดีไม่มีเลยก็จะต้องลงนรกกันแนะ่วันนี้เราก็มาคุยกันถึงนรกพิเศษเรียกว่าสุนัขขาดนารกไสุนัขขานี่ก็แปลว่าเล็บงาม ในรับคุมนี้น่ากลัวคนตกไปจะมีเล็บงามและดีไม่ดีก็ถูกพวกเล็บงามทำร้ายในรับคุมนี้ท่านกล่าวว่ามีไว้สำหรับคนปากร้ายชอบติคนโน้นชอบติคนนี้ว่าคนนั้นด่าคนโน้นนินทาคนนี้ แล้วก็มีอารมคิดอยู่เสมอคนที่มีปากร้ายแบบนี้ก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้สึกอยู่ว่าคนนั้นเขาว่าเราไม่ดีเขาว่าคนนี้เขานินทาเราคนนั้นอิจฉาดิถยาเราอย่างนี้เป็นต้นถ้ารมอย่างนี้ไม่มีปากร้ายก็ไม่มีปากร้ายยิ่งกว่านั้นก็ด่าบิดามารดาดาสมณชีพรามที่ทรงศีล ท่านลงตนว่าตนเองเป็นผู้ดีกว่าท่านผู้นั้นดูท่านกปิละพิคุนี่ก็ต้องเตือนไว้นะสำหรับกปิละพิคุความจริงผู้เราฟังกันเป็นปกติแต่กำลังใจของเรามันย่องแลบเข้าไปสู่นรกบา้างหรือเปล่าชอบติคนนั้นชมว่าคนนี้โชว์ตัวว่าเด่นโชว์ตัว,วดี งานที่ไม่ใช่หนะ้าที่ก็ไปสั่งคนนั้นสั่งคนนี้มีไหมนี่ผมไม่ได้หมายว่าบุคคลผูดด้ใดผู้หนึ่งนะก็รักษากำลังใจว่าใจของเราอย่างนั้นมันมีไหมแต่สิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์แล้วมันจะเกิดโทษกับสถานที่ได้ช่วยกันตักกันเตือนด้วยความดีด้วยความหวังดีอันนี้เป็นการสมควร ตอนนี้ไปก็มาฟังเขาเรื่องนรกขุมนี้ซึ่งเป็นนรกบริวายโมโลกยะนรกท่านกล่าวว่ายมโลกิยะนรกขุมที่เก้ามีชื่อว่าสุนัขนรกในนรกขุมนี้เต็มไปด้วยสุนัขและกุสุนักก็ไปสุนัขของนรกทั้งหลายไม่ใช่สุนัขตามที่มาอาศัยวัดเราเลี้ยงกันอยู่เป็นสุนัขที่มีตัวใหญ่มากมีอยู่มากเป็นหลายฝูง ปริมาณนับไม่ได้ที่มีไว้ก็เพื่อแต่ว่าที่ท่านจำแนกบรรดาสุนัขหรือว่าหมานรกพวกนี้ไว้มีอยู่ห้าจำพวกเดียกันคือหนึ่งหมานรกดำหรือหมาสีดำสองหมาสีขาวสามหมาสีเหลืองเอ๊ หมาสีเหลืองนี่หมาพระมั่งน่ากลัวพระจะตกนรกไปเป็นหมาสีเหลืองสี่หมาสีแดงห้าหมาสีด่างนี่ถ้านจะแนกตามพระบาลีไว้อย่างนี้ผมก็ว่าตามพระบาลีนะนี่ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะเอาเรื่องที่เห็นนรกมาพูดให้ฟังหรือว่าผมไม่เห็นนรกจะเข้าใจว่าอย่างนั้น นี่ผมเห็นตามหนังสือที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนบรรดาหมานรกทั้งห้าจำพวกนี้มีรูปร่างใหญ่โตมากเราต่านบอกว่าหน้าเกรงกลัวเป็นอย่างยิ่งก็ต้องกลัวแน่มันกัดไม่เลือกมันกัดไม่เลือกมันก็เหมาะสมกับบุคคลที่ดา่าเขาไม่เลือกที่ว่าเขาไม่เลือกที่นินทาไม่เลือกสงสัยไม่เลือกเนี๋ยไม่เลือกว่าใคร <c oughs> เห็นหน้าเขาอะาไรคิดว่าเขาเป็นศัตรูของเราสมหมดนี่พวกมันลงไปแล้วบรรดาหมาพวกนี้มันก็ไม่เลือกเหมือนกันบางทีเราทำไอ้คนเรานี่มันแปลกถ้าหากว่าจิตมันชั่วแล้วก็ถ้าบางทีใครเขาไปตำหนิตีเตียงเข้าว่าเราชั่วไอ้เราก็เลยชั่วใหญ่คิดว่าเราทำความดีคนดีเขามีความดีนะไม่มีใครเขาติ เรว่างติเขาก็ไม่สะเทียนดูอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกดา่าถูกว่าถูกนินทาท่านก็เฉยในคนดี็จแล้วก็ไม่มีอะไรจะชั่วแต่สําหรับคนชั่วบางทีเขาไม่ติไม่ดา่าไม่ว่ากนนึกว่าเขาติเขาดา่าเขาว่าตนเพราะอารมณ์จิตเป็นอกุศลท่านนั้นหลายพวกนี้ลงนรกไม่ต้องเรียกว่าไม่มีทาง จะทําตัวยังไงก็ตามไม่มีทางที่จะพ้นนรกด้วยอารมณ์คนนรกให้ดีนะท่างกล่าวต่อไปว่าจ้ถูกหมานรกไล่ขบกัดอยู่ตลอดเวลาไอ้เจ้าหมาในนรกนี่มันไม่มีเวลาพักจะไปหาเวลาที่มันนอนมันพักผ่อนนะั้นไม่มีถ้าทั้งกล่าวต่อไปว่าทิ้งภาวะอะไรถ้าเหมือนเหมือนกับสัตว์หมาป่าที่มันไล่กัดเนื้อ ถ้าว่าอย่างนั้นแล้วนอกจากจะมีหมานรกดังกล่าวแล้วนรกคมนี้นอกจากจะมีหมาทตานกล่าวว่านรกคมนี้คมนี้ก็ยังปรากฏว่ามีฟงแรงูงกาไอแรงกานรกนี้ก็มาอีกแล้วมากเหมือนกันแรงกานรกพวกนี้มันก็มีลักษณะประหลาดคือว่าปากของมันเป็นปากเหล็ก และที่ตีนของมันก็มีสภาพเป็นเหล็กลุกแดงเป็นไฟโชนปากเหล็กลุกแดงโชนเหล็กเหล็กร้อนเท้าก็เท,ท้าแดงโชนเป็นเหล็กไฟร้อนแลดูน่ากลัวมาก็หมาท่านเลี้ยงมาอย่างนี้เสเรยไม่ไม่ต้องไปแลดูก็ดมันโกรวอยู่แล้วเมื่อมันเห็นสัตวน์นรกพวกนี้เข้าก็พากันมาบินจิก ที่ลูกตาบ้างจิกที่หูบ้างที่คอบ้างที่อกบ้างก็รวมความว่ามันจิกไม่เลือกกันแล้วกันไอ้ไม้ก็กัดไอ้ร่างกายก็จิกแม่ก็แย่ทีทําให้ร่างกายของสัตว์นั้นทนรกทั้งหลายเหล่านั้นกระจายกระจายมันได้เนื้อมันก็เคี้ยวกินแบบอร่อย แต่การทำอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเนื้อหมดเนื้อหมดไปแล้วเนื้อเกิดใหม่มันก็เล่นแบบนั้นอีกเนื้อเนื้อหมดไปก็แท,ทะกระดูกกระดูกเคี้ยนไปแล้วก็เกิดใหม่เกิดใหม่แหมไม้ก็แทะใหม่เจ้าแรงโยกามันก็จัดการใหม่ตามเรื่องจนกว่าจะสิ้นกฎองกรรมแหมผมอ่านตอนนี้แล้วก็ใจเสียเออก็ดีเหมือนกันนะ ที่เราคุยกันแบบนี้สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิย่องลงไปดูว่าเป็อะไรแต่ความจริงท่านที่ได้มโนมยิทธิเนี่ยผมจะบอกในวิธีให้แต่หากว่าท่านจะลงไปในรกก็ไปสำนักของพระยายมไปดูบัญชีของเราซะก่อนถามว่าบัญชีของเราที่มันจะต้องลงนรกมันมีอะไรอยู่บ้างและจะได้จัดการแก้ไขไม่ให้กำลังใจเป็นอย่างนั้น แล้วว่าถ้าสงสารเพื่อนของท่านแล้วก็ถามเขาดูด้วยว่าบรรดาเพื่อนของท่านทั้งหมดเนี่ยใครมีบัญชีอยู่ในคุมไหนบ้างมีโทษประเพทไหนบ้างแต่ถ้ารู้แล้วแล้วก็จะมาบอกกันตรงๆนะเวยนแต่เพียงรูป,รป,รปพูดเรียบๆเคียงๆว่าการกระทําอย่างนั้นอย่างนี้เขากล่าวว่าหรือว่าพระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าจะต้องมีโทษตกนรกคุมนั้นคุมนี้เป็นต้น แต่ถ้าพูดอย่างนี้ถ้าคนดีเขาก็รับฟังแล้วก็เข้าใจมีความสะดุ้งใจแต่ว่าคนชั่วคนใจร้ายคนใจเลวอย่างปฏิวทัต์หรือโกกาลิกะหรือว่าโลลุทายีคนประเภทนี้เอาฝันเข้าไปถากใจยังไม่รู้สึกดีไม่ดียังโลลุทายีเนี่ยสอนชาวบ้านในทั่วบ้านทั่วเมืองชอบสอน สอนพระพระไม่อยู่ด้วยให้เจริญพระกรรมฐานให้ลูกศิษย์นั่งปฏิบัติสมาธิแต่พอลูกศิษย์เริ่มปฏิบัติอาจารย์ก็นอนพอลูกศิษย์ปฏิบัติไปนานพอสมควรจะพักผ่อนอาจารย์ตื่นตื่นก็ไปดูแล้วเห็นลูกศิษย์นอนก็บอกว่าไอ้พระพวกนี้ขี้เกียจไม่ปฏิบัติความดีเอานี้แกว่าอย่างนั้น แต่ผลนี้สุดบรรดาพระทั้งหลายเหล่านี้ทนไม่ไหวไปหาพระพุทธเจา้าเรียนศึกษาพระกรรมฐานอยู่ในอรหัตผลแต่ว่าท่านกับะอาจารย์ใหญ่ที่มีใจทรชนท่านไม่ได้อะไรเลยโล้ท่ายีไม่ได้อะไรตายแล้วตกนรกขุมไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่มาว่ากันถึงวันนรกขุมนี้ที่สุกสุนักบ้างแรงกาจิกบ้าง ท่านกล่าวว่าเพราะเราในชาติก่อนคือสมัยที่เป็นมนุษย์เขาเป็นคนปากกล้าสามานปากร้ายโชยเขาเป็นพันไม่ประมาณในวาจาระวังให้ดีนระครับวาจาเป็นของสำคัญคือไม่มีการประมาณในวาจาอยากจะว่ายอยากจะติอยากจะได้อยากจะทำอะไรก็ทำตามชอบใจ แล้วก็สามารถจะด่าบิดามารดาก็ได้ด่าธรหนิติเตียงครูบาอาจารย์ก็ได้ด่าปู่ย่าตายายก็ยังได้ด่าพี่ชายพี่หญิงก็ยังได้ว่าถ้าเจ็บเพบให้เขาสะเทือนใจหรือพอโกรธขึ้นมาก็ด่าว่าไม่เหลือนาไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เป็นแม่แต่ผู้ทรงศีลทรงธรรม เช่นสมณะชีพรามพิสุสมณเองก็ไม่เลือกด่าว่าตามชอบใจของตนแล้วไม่ได้อย่างเดียวบางทีคนนั้นหลายที่เขาเข้ามาเขาอยากจะทําทตัวเป็นคนดีเป็นคนเด่นนินทาคนน้นแคะไขคนนี้ตําหนิคนน้นว่าคนนั้นทําไม่ดีคนนี้ทําไม่ดีถ้าเขาไม่ทําอย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็บ,บอกแล้วสอนแล้วเตือนแล้วแบบโลลุทายี เป็นอวา,าปากไม่ดีอย่างนี้พระผลทุจริตอันหยาบชาทำไมอย่างนั้นจิงบันดาลให้มาเกิดในรกคุมนี้เต้าเสวยทุกเวทนาอย่างสาหาัสแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมว่าพวกนี้ลงนรกขุมใหญ่มาแล้วคนลงด่าอย่างนี้เป็นปกติมีอารมณ์อิจฉาทิษยายอย่างนี้เป็นปกติมีความระมัดระวงสงสัยเป็นปกติ คิดว่าคนนั้นเ,เขาจะว่าเราคนนี้เ,เขาจะด่าเราคนนั้นเ,เขาคิดประทุษร้ายเราอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์อกุศลเป็นอาจินตกรรมกรรมใดก็ตามถ้าเป็นอาจินตกรรมท่านบุคคลผู้นั้นตายจากความเป็นมนุษย์ถึงไม่จะบวชเป็นพระตลอดการตลอดสมัยก็ไปเอเวจีมหานรกแต่ยิ่งเป็นพระยิ่งก็ไปง่ายสบาย พระเวจีเป็นที่ไปของพระในพุทธศาสนาอยู่แล้วนี่ต่อไปก็เป็นนรกขุมที่สิบขาองยม,มโลกยานรกในยังนะนี่ผมอยู่อีกคืนเดียวก็ถึงโลกันแล้วแต่ความจริงโลกันก็เ้ยต้องกันไม่ก่อนคืนนี้มันคงยังไม่ถึงขุมที่สิบมีนามว่ายันตปภาสานรก นรกคุมนี่เขามีไว้สำหรับลงโทษคนที่ทำร้ายคู่ครองเอาละสิบรรดาที่ชอบซ้อมผัวซ้อมเมียนระวังให้ดีนะแต่พระเราก็คงไม่มีเมียไม่มีผัวกันนะเขาไม่ไว้เหมือนกันไม่ใช่ว่านี่เป็นเมียของเราจะซ้อมสมยัยคนได้เป็นผัวของเราจะด่าลเล่นสมัยก็ได ความจริงเย็นดานเล่นมาเลยมันก็ทําได้จะซ้อมอะไรก็ทําได้ทําได้ตามสมบายเพราะเป็นสิทธิของเราแต่ถ้าว่าพอตายแล้วทางนรกเขาก็ทําได้เหมือนกันเขาทํำยังไงเน๋้วดูพระบาลีก่อนท่านกล่าวว่าโยม,มโลุปิยะนรกขุมที่สิบได้ว่ายมมลกท่านรอยม,มโลกยม,มโลกนรกขุมที่สิบ ซึ่งเป็นขุมสุดท้ายมีชื่อว่ายันตะภาษาณนรกในนรกขุมนี้ปรากฏว่ามีภูเขาสองลกูกเป็นภูเขานรกประหลาดคือเป็นภูเขาเป็นภูเขายนต์หันมากระทบกันเสมอเสมอเป็นจังหวะจังหวะดีเหมือนกันก็ว่ากระทบกันตลอดวันไม่ขาดระยะ พอสัตว์มาเกิดในนรกนี้แล้วนานิยมวานผู้มีร่างกายกำยำล่ำสันใหญ่โตก็จับสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้โยนใส่เข้าไปในระหว่างภูเขาโยนทั้งสองคันภูเขานรกทั้งสองนั้นกระทบก,กันเข้าแล้วจะเป็นอย่างไรถ้าว่าอย่างนั้นเมื่อถูกแล้วสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเหลือแต่ จะเหลือเป็นปกติอยู่ได้อย่างไรพระโถยสำนวนท่านใหญ่จริงๆเมื่อกวกเขาบ้านใหญ่มันก็ทบกันสัตว์มันก็แหลกก็เลวหัวก็แตกขาก็หักแขนก็หักกระดูกก็เละไปตามๆกันละเอียดแม้เนื้อหนังมันก็ไม่มี่นปี้ไปหมดเลื่ยก็ไหลโสมถ้าจะถามว่าตายหรือไม่ตายก็ต้องบอกว่าไม่ตาย เมื่อกระทบเวลาร่างกายมันแหลกแหลกมันก็เกิดใหม่ท,ทันทีพวกเขาก็เข้ามากระทบอีกเจ็บเออเจ็บก็ตึงตละเอียดไปหมดไอการละเอียดมันก็แยกอยู่แล้วเจ็บแสนที่จะเจ็บพอวกเขาแยกออกไปร่างกายเต็มข้ามาตามเดิมไอเจ้าภูเขาเขาก็มากระทบกันอีกมันล่อกันแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเป็นนั้นว่าไม่มีสางสายจึงก่ายะสิ้นกรรม นี่โทษทีเขาทาอย่างนี้มันก็แบบก็ซ้อมคู่ครองนั่นแหละถ้าซ้อมคู่ครองได้เขาก็ซ้อมเราได้แต่ว่ากระทานนรกซ้อมไม่มีโอกาสที่จะโตโตโตอต,อตอบได้อันนี้สําหรับท่านบอกว่าการที่สัตว์ลายมาเกิดในที่นี้เป็นสัตว์นรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนเขาเป็นมนุษย หญิงชายที่มีใจบาปหยาบช้าชอบตีชอบด่าคู่ครองของตนด้วยอำนาจของความโกรธเช่นสามีเมื่อโกรธสัญญาของตนขึ้นมาก็ตีบ้างเตะบ้างทุบบ้างทุบบ้างประหัตประหารบ้างด้วยกำลังด้วยกำลังกายหรือถ้ามาเย็นนั้นคนที่เป็นพัญญา เมื่อโกรธสามีขึ้นมาก็ดา่าบ้างควา้าไม้ไล่ตีพะมิดไล่ฟันแล้วก็หันเหไปประพฤตินอกใจเอาอยู่แล้วเถอะไอ้ประพฤตินอกใจนี่เขามีไว้ในสิมพินรกไม่ย่อมนรกครุนี้ยังมาสะกิดเขาอีกตำรวจแล้วก็หันเหไปประพฤตินอกใจไปคบชู้คบหาสามีพัญญาของคนอื่นตามชอบใจ ออไอ้เรื่องการเจ้าชูนี่มันย่องเข้ามาทั้งสองขุมนี่ซิมพีในรกก็ลงโทษคนเจ้าชู์อยู่แล้วไอคุมนี่คุมปากคุมทําลายคู่ครองนี่ก็ย่องมีการลงโทษเรื่องเดการเจ้าชู์อีกต้องคิดเสียแล้วอันนี้ต้องคิดเป็นอั้นว่าเราไม่คิดกันดีกว่า ทำไมจงไม่ต้องคิดแต่คืนคิดมันก็ไม่มีประโยชน์ท่านบอกว่าอาศัยที่มีจริยาสามแบบนี้มาตายจากความเป็นคนก็ต้องไปสวยทุกขเวทนาในนรกขุมนี้อย่างสสหัสเป็นอนุว่าเรื่องราวของยมโลกยะนรกถ้าจะกล่าวกันไปพันนาให้มันถึงที่สุดกันจริงๆแล้วก็ท่านทั้งหลายสมองผุไปตามๆกัน ทั้งนี้เพระอะไรก็เพาะว่าขึ้นชื่อว่นนรกมารก็แปลว่าเร่าร้อนนี่จะพูดกันต่อไปถึงยมมากินโลกเย,ยนรกผมก็ว่าพูดได้เหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่พูดกันดีกว่าขอโทษไม่ใช่ยมโลกเยนนรกโลก,กันตนรกโลก,กันตนรกนี่เราต้องคุยกันใช้เวลามากหน่อยเอากันแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน แต่ยังไม่จบเวลามันยังไม่หมดถ้าเวลายังไม่หมดเลิกเก็ดเสะเบียบเป็นอันว่าในเมื่อเวลามันยังไม่หมดเราก็มาคุยกันท้งเรื่องนรกว่าคำว่านารกเป็นแดนที่สร้างความเร,ร้อนถ้าหากว่าเราทั้งหลายเคยสร้างความชั่วมาในการก่อน วันนี้หาทางหลีกเลีสักนิดหนึ่งเป็นนั้นว่านรกแต่และขุมที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดผมเข้าใจว่าท่านผู้รับฟังคงจะมีความรู้สึกว่าจะนรกนี่มันหนักมากยังไงยังไงก็ไม่พน้นแต่ว่าถ้าหากว่าท่านังหลายเป็นสาวกองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัพพุทธเจ้าจริงๆ อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงก็ไม่ต้องหนักใจเพราะอะไรเพราะว่าคำสอนที่สอนท่านมาท่านจำได้หมดไหมแล้วจำได้ปฏิบัติได้แล้วหรือยังถ้าปฏิบัติไม่ได้มันก็เป็นกรรมของสัตว์ผมเองก็มีสภาพเหมือนพยายมเมื่นกัน พยายมท่านบอกว่าเวลาที่สัตว์นรกลงไปแต่ว่าสัตว์ตนใดท่านถามถึงบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ถามถึงบาปถ้ามไม่ปฏิเสธก็เป็นอนุญาท่านผู้น,นั้นมีบาปเช่นนั้นจริงถ้ามีการปฏิเสธก็ต้องถามว่าก็ต้องทราบว่าคนนั้นจับมาผิดตัว ในเมื่อเขาไม่ปฏิเสธความชัว่วดีเขาทำสแสดงว่าเขาทำจริงพยายมท่านมีจิตประกอบด้วยความเมตตาปราณีตั้งใจจะโปรดบรรดาสัตว์ทั้ายเหล่านี้ให้มีความสุขคนทุกข์สี่ก่อนจึงได้ย้อนถามมาถึงกรรมที่เป็นกุศล ว่าอะไรบ้างที่เป็นบุญกุศลที่เธอทําไว้แต่ความจริงท่านก็ถามตามบัญชีที่ตนทําไว้นั่นเองถามหนึ่งครั้งคือถามตั้งแต่เล็กไปถึงใหญ่ถามค่อยๆถามให้นึกได้รอบที่หนึ่งยังนึกไม่ได้ก็เริ่มต้นถามเป็นรอบที่สองรอบที่สองนึกไม่ได้ก็เริ่มต้นถามเป็นรอบที่สาถ้ารอบที่สามนึกไม่ได้ท่านก็บ,บอกว่าจนใจได้เกิน ถ้าอย่างนั้นก็ต้องปล่อยไปตามผลของกรรมก็เลยต้องไปเสวยผลในานารกนี่ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายเวลานี้ท่านประกาศตนเป็นศาสยบุตรพุทธจีนรสถเป็นลูกของพระพุทธเจา้าทั้งพระทั้งเลนทั้งครวัตผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกันที่มาประพฤติพรหมจันทร์คำว่าพุทธพรหมจันทร์แปลว่าพุทธรรประพฤติประเสร,ริฐ นี่แนวทางในการที่เป็นบาปอกุศลแต่และคนอาจจะฟังแล้วคิดว่าพ้นไม่ได้แต่ว่าทางคนมีอยู่ตามในที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสรู้ถึงสุปฏิทิตาเทพ,พบุตรเขาทำบาปหยาบช้าในที่สุดมีโทษถึงอเวจีมหานรกแล้วออกจากเวจีแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวาร ผ่านยมโลกเยะนรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสเดชฉันเป็นคนง่อยตามบอดหูหนวกเป็นคนบ้าแต่เทาว่าก่อนที่สุปฏิทิาเทพระบรจะตายกลับเอาใจไปนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาแทนที่จะลงนรกก็ไปสวรรค์ ไปสวรรค์ไปพบองค์สมเด็จพระสงทันเทศโปรดอีกครั้งเดียวเป็นบะโสดาบันเป็นอมาเรื่องนรกไม่ไปแต่ถ้าว่าหากว่าท่านหลายจะไปตั้งใจคิดว่าเราจะหนีนรกเวลาที่ใกล้จะตายไม่มีผลเพราะอารมณ์จิตมันเป็นอกุศลดีไม่ดีมันจะลากเราเป็นนรกเสียก่อน ฉะนั้นท่านหังหลายถ้าเชื่อในองค์สมเด็จประชินวรเป็นสาวกจริงๆทำใจให้มันเป็นสุขให้จิตมันต้องอยู่ในพรหมีหารสี่ทั้งกลางวันกลางคืนอย่าทำตนเป็นคนใจไม่ดีปากไม่ดีกายไม่ดีเดี๋ยวพจนจะบอกว่าอย่าทำตนเป็นคนใจเสือก เสียอะไรเสียก็ไปหาความที่กรรมที่เป็นอกุศลถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็หน,นีไม่พ้นแต่ว่าท่านนั้นหลายต้องการจะหนีจริงๆก็จเจริญกรรมฐานให้จิตมันทรงตัวเป็นกำลังฌานมีความไม่ไม่ประมาทในด้านข้งความดีถ้าทรงจิตอย,อย่างนี้ถ้าจิตเป็นฌานตายแล้วไปนรกไม่ได้แต่อย่างนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้เหมือนกันฌานโลกี ถ้าทางที่ดีแล้ก็รักษากำลังใจว่าสักนิดสะกิดใจไว้เสมอถึงสังโยชน์สามปรการหนึ่งสก,กายยติทิมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราจะตายและเราก็ไม่ประมาทในชีวิตมีความเคารพในประธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไม่สงสัยรักษาศินเป็นปกติไม่ยอมให้สินขาดแม้แต่ตัวจะตาย เท่านี้ระบรรดาท่านนันหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเรียกว่าประโสดาบันเป็นอันว่านากทุกขุมไม่มีโอกาสจะลงโทษท่านสําหรับวันนี้มองดูเวลาจะเลยไปสนชิดหนึ่งแล้วก็ขอต้องยุติไปก่อนขอความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแดบบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านันหลาย ตั้งใจเตรียมตัวเพื่อสมาทานและกรรมฐานต่อไป